ชูวิทย์ ยกสุภาษิตแนนน็อตกองสลากพลัส หลังเจอเรื่องมาเยือนไม่รู้ตัว กลายเป็นประเด็นที่ต้องเกาะติดหลังจากที่เมื่อช่วงเช้า เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ เข้าตรวจค้นสำนักงานบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด หรือกองสลากพลัส เนื่องจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร้องเรียนว่ามีการขายสลากเกินราคา ซึ่งกรณีดังกล่าวนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตกองสลากพลัส ได้แถลงโดยระบุว่าไม่มีการจำหน่ายสลากเกินราคา ตามที่ถูกกล่าวหาพร้อมมองว่าการบุกเข้าตรวจค้นทางเจ้าหน้าที่สามารถทำหนังสือถึงทางบริษัทได้ ไม่ต้องบุกมาตรวจค้นดังกล่าว โดยการนี้น็อตกองสลากพลัสถูก ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกให้เข้าปากคำเนื่องจากพบข้อมูลว่าขบวนการฟอกเงิน ที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้มีการเบิกถอนเงินและนำเข้าบัญชีให้บุคคลอื่นหลายสิบล้าน ซึ่งหนึ่งในรายชื่อคือน็อตกองสลากพลัส ล่าสุดนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมือง ผู้ที่ออกมาเปิดโปงขบวนการกลุ่มทุนจีนเทา เครือข่ายตู้ห่าว โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กพร้อมยกสุภาษิตและน็อตกองสลากพลัสด้วยระบุว่า ความซวยของน็อตกองสลากพลัส นายลอ ลูกชายจ่ามอ นายบ่อนใหญ่ ย่านปิ่นเกล้า ทำเว็บพนันออนไลน์ ร่วมกับนายอ ชื่อเล่นเฟย หลานชายจ่ามอ อีกเหมือนกันเท่ากับลอกับอ ทำงานเป็นธุรกิจครอบครัว ในภาพเป็นกลุ่มลูกน้องของลอ ที่รับคำสั่งให้ไปหวดทำร้ายบัญชีม้า แบบไม่ยั้ง เพราะดันไปอมเงิน ใครคิดจะเปิดบัญชีม้า ดูไว้ให้ดี ไม่เจ็บตัวก็เสี่ยงติดคุก ได้เงินหลักร้อย พอเห็นเงินเข้ามากก็โลภคลื่นสมอง คดีทำร้ายบัญชีม้าไปถึงมือ ดี เอส ไอ สืบสาวราวเรื่อง โยงเส้นเงินไปมา ดันมีเส้นเงินเป็นคนแคชเชียร์ เช็คจ่ายไปให้น็อตกองสลากพลัส สองฉบับ รวม ห้าสิบสาม ล้านบาท ดี เอส ไอ เลยตั้งแท่นคดีเลขที่ สองแปดแปดทับหกห้า เมื่อวันก่อนเพิ่งเรียกตัวน็อตให้ไปชี้แจง ที่มาของเงินเป็นความซวยยกที่หนึ่ง แต่เรื่องยังไม่จบกลับลุกลามเหมือนไฟไหม้ป่า ดี เอส ไอ สืบเส้นทางการเงินต่อ ไปเจอเส้นเงินจากทุนไทยเทาอีก สามสิบเก้า เส้น รวม หนึ่งพันเก้าสิบ ล้าน แถมบางเส้นมาจากเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่ที่หนีไปเสวยสุขอยู่อังกฤษ ซื้อโรงแรมแถวเคนซิงตัน กลางกรุงลอนดอน จนต้องตั้งเป็นคดีใหม่อีกคดี เลขที่ หกทับหกหก ความซวยยกที่สอง เท่านั้นยังไม่พอตำรวจเกิดขยันขึ้นมากระทันหัน เมื่อเช้าสนธิกำลังไปบุกออฟฟิศกองสลากพลัส ข้อหาขายลอตเตอรี่เกินราคา เอาเปรียบผู้บริโภคเข้าไปอีก ซวยซ้ำซ้อนยกที่สาม ต้องเข้าสุภาษิตชูวิทย์ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอรอให้ได้ หากอยู่เมืองไทยแล้ว เย็นไม่พอรอไม่ได้ ล้วนมีเรื่องเดือดร้อนไม่หยุดหย่อน ตามมาเป็นพรวน ความสุขต้องออกไปค้นหา แต่ความซวย มันมาเยือนโดยไม่รู้ตัว เรื่องแบบนี้ผมผ่านมาหมดแล้ว น็อตกองสลากพลัส ชี้แจงที่มายอดเงิน ห้าสิบสาม ล้าน รับโอนจากผู้ต้องหาคดีฟอกเงิน นายพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ หรือน็อตกองสลากพลัส แถลงข่าวถึงกรณี เข้าพบเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ตามหมายเรียก หลังมีรายชื่อรับเงินจากผู้ต้องหาขบวนการฟอกเงิน น็อตกองสลากพลัสเปิดเผยว่า วันนี้เข้าไปชี้แจง ถึงที่มาของเงินที่โอนเข้าบัญชีส่วนตัว ทั้งหมดสองยอด คือ สี่สิบสองล้านสามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบ บาท และ สิบเอ็ดล้านสองแสนเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาท เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ปี หกสี่ เรียกได้ว่าเป็นความบังเอิญเพราะเป็นเงินของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยเรื่องมีอยู่ว่าเดือนสิงหาคมตนต้องการเงินทุน จึงมีคนแนะนำให้รู้จักกับนายอ ขณะนั้นทราบเพียงว่านายอ เป็นคนธรรมดา ไม่มีสีและสนใจ การขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในแพลตฟอร์มของตน แต่อยากรู้และอยากทดลองกระบวนการ การขึ้นรางวัล จึงได้ออกหนังสือมอบอำนาจให้นายอ ไปขึ้นเงินรางวัล โดยได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลของผู้ที่ถูกรางวัลกับกองสลากพลัสจำนวน หนึ่งหมื่น ใบ ไปขึ้นเงิน จากนั้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกเช็คจำนวนสองใบ ยอดดังกล่าวรวมกว่า ห้าสิบสาม ล้านบาท นายอก็โอนเงินเข้าบัญชีตน น็อตกองสลากพลัสยืนยันว่าได้พบนายอเพียงแค่ครั้งเดียว เพราะนายอต้องการที่จะเป็นหุ้นส่วน แต่ตนเองต้องการเพียงเงินกู้เพื่อนำลงทุน จึงแยกย้ายกัน กระทั่งนายอเข้าไปพัวพันกับคดีที่ทาง ดี เอส ไอ กำลังขยายผลอยู่ และเมื่อสืบข้อมูลจึงพบเส้นทางการเงินที่เข้ามาถึงบัญชีของตนเอง จึงได้ออกหมายเรียกให้เข้าไปชี้แจง ยอมรับว่าไม่ได้ตรวจสอบประวัติของนายอ เพราะตนเองก็เป็นแค่คนปกติ จึงไม่สามารถไปตรวจสอบใครได้ ยอมรับว่าโง่และผิดพลาดที่ไม่ตรวจสอบผู้ร่วมทุนก่อน วันนี้จึงได้นำหลักฐานสำคัญเข้าไปชี้แจงเช่น เส้นทางการเงิน หนังสือมอบอำนาจ สลิปโอนเงิน เช็คที่ออกจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หลังจากนี้ประมาณ สอง สัปดาห์จะเข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง นอกจากนี้ ดี เอส ไอ ยังขอตรวจสอบข้อมูลเส้นทางการเงินในบัญชีของตนเองเพิ่มเติมอีกกว่า สามสิบเก้า รายการ รวมกว่า หนึ่งพันสามสิบ ล้านบาท ส่วนใหญ่จะเป็นเงินส่วนตัว และเป็นเงินที่โอนเข้าออกกับบริษัท เพื่อทำธุรกิจ แต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะสามารถชี้แจงเงินที่มาได้ พร้อมย้ำว่าขณะนี้เป็นเพียงพยานในคดี ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาและในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ อธิบดี ดี เอส ไอ จะเข้ามาตรวจสอบคลังที่ใช้ในการเก็บสลากกินแบ่งรัฐบาล รวมถึงเข้ามาดูการทำงานที่บริษัทด้วย น็อตกองสลากพลัสประกาศเล่นการเมืองแก้ปัญหาหวย ตำรวจสนธิกำลังหลายหน่วยงานนำหมายค้นเข้าตรวจสอบบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด หรือกองสลากพลัส เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและพิสูจน์ทราบการกระทำความผิด ขณะที่น็อตกองสลากพลัสแถลงข่าวประกาศตั้งพรรคการเมือง บอกว่าจะเล่นการเมืองเพื่อเข้าไปแก้ปัญหาลอตเตอรี่แพง เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม นายพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ ซี อี โอ ของกองสลากพลัสแถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาบอกว่า ตอนนี้ตั้งพรรคการเมืองแล้ว ชื่อพรรคว่าเปลี่ยน พร้อมระบุว่าจะเข้าไปแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่แพง นอกจากนี้ยังบอกว่าคิดไว้นานแล้ว ตั้งแต่กลางปี หกห้า แล้ว ส่วนตอนนี้อยู่ระหว่างรอกกต.ประชุมรับรองพรรคการเมือง ซึ่งหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.รับรองพรรคแล้ว จะเปิดรับสมัครสมาชิกต่อไป พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้ช่วยผบตร.บอกว่า เป็นเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร้องเรียนมาว่ามีการขายลอตเตอรี่เกินราคา จึงเข้าตรวจสอบ ขณะที่พันโทหนุน สันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลลงพื้นที่มาด้วย ย้ำว่าการขายลอตเตอรี่ของกองสลากพลัสที่บอกว่าขาย แปดสิบบาททุกใบ แต่มีค่าบริการ เป็นการเลี่ยงบาลีเพราะแค่ต้นทุนลอตเตอรี่หนึ่งใบ ก็เกิน แปดสิบบาทแล้ว นอกจากนี้ยังบอกว่าการขายลอตเตอรี่ออนไลน์ไม่สามารถป้องกันการซื้อจากเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ จึงถือว่าเข้าข่ายความผิดสำหรับการบุกค้นกองสลากพลัสในวันนี้ยังมีการตรวจดูระบบและเก็บข้อมูลลอตเตอรี่ในระบบทั้ง สิบเอ็ด ล้านใบ งวดที่จะออกวันพรุ่งนี้ โดยตำรวจระบุว่าจะรอดูว่ามีลอตเตอรี่จริงทุกใบหรือไม่ รวมถึงจะเก็บข้อมูลคนที่เอาสลากมาขายต่อให้กองสลากพลัสด้วย ประเด็นกองสลากพลัสวันนี้ยังมีอีกหลายแง่มุม โดยเฉพาะกรณีที่นายสันทนะออกมาแฉว่ามีหลักฐานว่าน็อตกองสลากพลัสเชื่อมโยงเครือข่ายสีเทาอีกหลายเรื่อง น็อตกองสลากพลัสไม่กังวลตำรวจบุกค้นกองสลากพลัสยันไม่กระทบกับผู้ซื้อหากถูกรางวัล เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม นายพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ หรือน็อตกองสลากพลัสได้เดินทางเข้ามาที่สำนักงานกองสลากพลัสในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ได้อยู่ที่สำนักงานและได้มีการออกไปทำธุระส่วนตัวในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตรวจค้นสำนักงานกองสลากพลัส นายพันธวัฒน์กล่าวว่าในส่วนของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องที่ได้มีการมาตรวจค้นสำนักงานกองสลากพลัสนั้นตนไม่ได้มีความกังวลอย่างไรเนื่องจากไม่ได้มีการทำผิดตั้งแต่แรก และในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมจะยังมีไลฟ์สดการประกาศผลและขายลอตเตอรี่ออนไลน์เป็นปกติเช่นเดิมทั้งนี้ฝากไปยังผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับตนหากถูกรางวัลจะไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ช่วยบัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการยืนยันแล้วว่าจะไม่มีผลอะไรสำหรับผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์จากกองสลากพลัสหากถูกรางวัลในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม นอกจากนี้การกว้านซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนเขาก็ทำกันและทำแบบนี้มาหลายสิบปีแล้วแต่ไม่มีใครเห็นทำไมเพิ่งมาเห็นแต่กองสลากพลัสเมื่อถามย้ำว่าการไปกว้านซื้อสลากมายังไงก็ซื้อเกินราคา แปดสิบ บาทอยู่แล้วดังนั้นการขายที่ใช้ว่าเพิ่มค่าบริการเป็นการเลี่ยงบาลีหรือไม่นายพันธวัฒน์กล่าวว่าก็มีการทำมานานแล้วแต่ทำไมเพิ่งมาตื่นตอนที่มีกองสลากพลัสหน้าที่ที่ต้องแก้กลับไม่แก้แต่มาโยนความผิดให้กับกองสลากพลัสมันใช่หรืออย่างไรก็ตามขณะนี้ขอดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆก่อนแล้วจะแจ้งแถลงข่าวอีกครั้งในภายหลัง